กรมควบคุมโรคจัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกที่ชายหาดตะหนึก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ภายใต้แนวคิด คืนหาดสวยโลกสดใสไร้ขยะ เพื่อรณรงค์การลดขยะและสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม กิจกรรมประกอบด้วยเวทีเสวนาโดยผู้เชี่ยวชาญและนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมการร่วมเก็บขยะตลอดแนวชายหาด โดยมีผู้เข้าร่วมจากหน่วยงานภาครัฐ อสม เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการแยกขยะนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อเข้าสู่ระบบรีไซเคิลและสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99